ดูเหมือนว่าจะมีความเชื่อมั่นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในปีนี้ อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน
ผม เรียนอย่างนี้ครับเราอ่าน ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะ ชีพจรการเมืองบอกว่ามีนาเมษา ไม่เกินกรกฎาทุกอย่างเราจะเห็นภาพชัด นะครับว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ในบรรดาช่วงชีวิตของแกนนำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย นะ
ความเปลี่ยนแปลงนี้เชิญ
ตอนนี้ปัญหาคือว่าแล้ว มันมีข่าวลอยลมเข้าหูผมว่าถ้าทุกอย่างมันเป็นหน้าตาอย่างนี้สิ้นปีนี้อาจจะมียุบสภาเลือกตั้งใหม่
ถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้นะ
ใช่ คือ การกอบกู้เศรษฐกิจให้ฟื้นเศรษฐกิจฟื้นตัววันนี้เนี่ยเรากำลังมีปัญหาคาราคาซังหลายเรื่องนะครับข้อกล่าวหาที่มาสู่การเมืองเนี่ย แล้วถ้าแก้ไม่ตก นะแล้วแก้ไม่ตกโจทย์พวกนี้มันแก้ไม่ตก แล้วก็พูดง่ายผู้นำรัฐบาลไม่ตอบอะไรเลย นะ ปล่อยไปอย่างนี้ popularity มันจะตก
ยุบสภาเพื่อล้างไพ่ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นรอบหน้าไม่มา
ถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้นะ
ใช่
โอ้ ล้างไพ่แล้วมันจะเข้า อย่างที่อาจารย์วริชิตพูดเร็วขึ้นหรือเปล่า ก็สุดจะตอบได้
สุดจะตอบ
<laughs> ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ